70 71 เนาะ 71 ถึง 80
ตรงที่อยู่นี่นะ
อยู่ไหน อยู่นี่ ไปไหน
ลัง กี่จื่อเหรอลัง
แน่น
โอ้โหล่ะ
เสียงดังนังเหงาเลย แต่มันมีดอก ดอก
มันแดงลึงเหรอ
แดงลึง เสียงดังดี
น้ำลงไหนก็หา
เสียงยัง
น้อยเดียวอะ กี่ก้อยอะ
โอ้ เอาล่ะ อยู่ไหนน่ะ
เออ ลำบากละ มาติ๊กๆ แล้วพี่ บนจะตี้จะตากันเด้อ ฝากตก
นายไปรีแมปที่บ้านนี่กะ เจียงใหม่มาเนี่ย 2,500 หมดแล้วเนี่ย
ถามมัน ถามคือมันมีหั้นเพจ ถามมันแก้หื้อ มันเอา 4,500
แก้ยังไง
บูทมันติดจ่าย บอกว่ารถผมใส่โบมา มีรีแมปมาแล้ว บอกว่าเออ ได้กัน
รถอ้ายนะ ใส่อินเตอร์ดีนุ่มนะ แปลงบดีอ่ะ ยางปิ้นอ่ะ
นะ
ฟีดฟีดอ่ะ เวลาหย่ำปูด ปูดติดทั้ง 2,500 นะ รอบนะ ฟีดฟีดฟีดอ่ะ ไอ้เพิ่มแลกแก้มวะเนี่ย
นะ
เออ ไป ว่าเออ มันเป็นอย่างไรเนาะ ไอ้ไปรีแมปที่บ้านเนี่ย 2,500
นะ
เออ เพิ่มแลก แลกของไอ้มอยเนาะ อะไรผมพอเฮ้ยนี่ พอ โอ้ ยางปิ้นนี่ไอ้นี่ รูปรูปมุ่น เอาน้ำเฟบถูดู เพิ่มเล็ก เยอะหือ
กะแก้ กะรีแมป 3,000 กะแก้พัน
ยิ้มมือสไลด์อ่ะ
อย่างพวกมีอะไรเปลี่ยน
บิ๊กจูเนียร์เนี่ย
หาย
อันนี้มันจริงไหมมันนะ นี่ยังไอ้ไหนไอ้แก้มันสองรอบละ รอบแรกนี่มันตึงตีเนาะ รอบสองมาก็คือว่า พี่เอาโหมดนี้ไปเลยเนี่ย เอาแรงๆ ไปเลยนี่ มันจะมีแหมโหมดนะ แหมโหมดสักแห่ง
เอาเต่าที่รถเอาไว้
เออ ไอ้หว่าเอาเต่ารถ
ตกปุ่นน่ะ เหล็กตกปุ่นน่ะ อื้อ อื้อ
ไอ้มัน
มันยังน่ะ ตกปุ่นน่ะ มันน่ะ
คือว่าไอ้ เป็นหนึ่งนี่ มันเนี่ยนอกเนี่ย
เออเหี้ย
แล้วก็มันใครอะ เวลาวันนั้น
พูดมันไปเยี่ยเครื่องคุณ ประกอบเครื่องมันเยี่ยคนเดียวมัน
ไอ้ไปแก้เนาะ
75เนอะ75สลาบอย
วันนั้นไอ้
75จน2,000นะ
20,000
เล่นเลย
เออวันนี้เนี่ยดีเว้ย
จนนี่จนอาจารย์
เอออยู่ก็ได้อะ
เตือนหน้านี่ยาวฝีมือจนแล้วเนอะ ฮะเตือนหน้านี่เฝ้าด้วยว่ายาวฝีมือจนแล้วเนอะเขานี่นะเออระวังเนอะ ระวังดีๆเนอะ
บักกี้ตัวจิ้นนะกี้ตัวจิ้นนะนะ
เอาแล้ว
วัน
โอ้นี่จะมันแบบ
แต่ตาจนก็หา
นี่มันเกี่ยว
ตาเซ่ผมละมาได้เนี่ยตาเซ่ผมแล้วนะ
คนร้อย เอออันนี้เขากินหลักยาไปก่อน
ตาเซ่ผมแล้วนะ
เพลงเหรอ
ตัวก็เบี้ยไปนะ เออโลผมแล้วนะ
โอ้
เล่มเลยเหรอ
ไป
เนี่ย
เราไปโจนไหน
ไอ้ผมละขอซื้อทองมาเยอะ ไอ้ขอซื้อทองมาเยอะผมบอกว่า19 75คะแนนอ่ะ โอ้75คะแนนผมโอ้แล้วเอา80ปลายเลย เออเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวรอ
กินแล้วกินแล้วอุ้ย
โอ้
เอาแล้ว
ยิง
ปุ่มดีขนาดอะ
ไม่ได้อ่ะเพี้ยมันนี้
อันนี่ของสลาบอยเนอะ
เออได้เนี่ย
ให้เห็นได้ไหมบอกดิเว้ย
ได้ได้ที่ผม
ให้เห็นได้เว้ย เออดังๆเด้อ
ไอ้จน200นะป่ะ
เออดังๆเด้อ
เอาไปเลย สบายใจ สลาบอยนะครับเนอร์สลาบอยเนอร์
บอกนี่สลาบอยเนอะ จนหลายเนอะ
<laughs>
บอก
ถ้าฟอร์มันเฮงมันตึงดีอยู่
บอกนี่จนมา20,000นะครับเนาะ
20,000จนผม20,000 63คะแนนนี่มันได้นะกินเลยนะ ถ้าโฮมนี่ตายเลยมันดีอยู่ผมเวฟฟอร์มันดีอยู่
เอาดีๆเด้อ
จีละจีละ
เวฟฟอร์มันดีอยู่
เรียบร้อย
โรงเรียนของเรา สงครามนี่ไม่จบอย่าต้องส่งทหารไอ้น้อง
เอาละเว้ย
แน่ๆอย่าแขนไม่ได้ สด เด็กมันนึงเหรอ บอกแล้วเป่งมันขึ้นก่อน ลูกกินแตกอย่างเดียว
โหดิ
โอ้สดมัน จะดีอ่ะขึ้นดีอ่ะขึ้นดีอยู่
เราบอกว่าดีอ่ะ
เออขอบคุณเพชร
บอกว่าดีบอกว่าดี
เฮ้ยนะเอาตาม86เนี่ย รอบหน้าพุ่น
ก็ใครแปลงตาอ่ะ ใครแปลงตาใครแปลงตา
พอตาสลาลังแฝงเนี่ยเน้นเก็บทั้งสด
เน้นเก็บอ่ะ
มันจะทางอ่ะบอย
มันขึ้นสองจังหวะ
มันฟูว้าวพุ่ม
ไฟจะดีอะฮะนี่
จะดีอ่ะจะดีอ่ะขึ้นจะดีอ่ะ
เสียดายไม่เสียดายเงา
ดอกจะดีอ่ะ
ไปไว้ เอาไปมันหนักเลยซิกโมกเลย
บอกแล้ว
อยากแขนไม่ได้ครับโอ้โห3 งานแล้วครับ3 งานแล้ว
เสียดายเงาไฟจะดีอะ
มันขึ้นดีอะนะเนี่ย หมุนเลยอะ หมุนตัวก้นเว็บเลย
แหนี่
เฮ้ยฝนนะนี่
บอก
สดกด
จะสด ว่าต้องมาบอกดีเดี๋ยวเราบอกผมมัน
สดไหน
เดี๋ยวรอบอก ได้เส้น200
เสียใต้ เสียใต้เสียใต้ เสียใต้เนอะ
พี่ของดีระเบิดบอกไงนี่ระเบิดแบบหน้าระเบิดอ่ะ
โอ้ถ้ามันโพสต์ที่สู้มันได้แต่
โอ้โหสู้ได้นะ
สู้ได้
จือเนอะเดี๋ยวพอผมเนี่ย
เอาละเอาได้อะเอาอุ่นกระเป๋าละเอาอุ่นกระเป๋าละ
ไม่ว่ามันให้แต่พูด
ก้นมันสดบอย
สดกดอ่ะมันสดพด
ใช่
มีอะไรมีอะไร
มันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมัน
มันสดนะมันสดนะมันสด
แตกก้นอ่ะ
มันแกะก้นมันปันออกอ่ะ แม่น่ะตาสอบใจ บอกแล้วไฟมันงามกินแตกนะบ่า
เดี๋ยว ของโตยังได้จีเตอร์
เดี๋ยวนะดูเดี๋ยวนะดู
จนก็บ่อยแบบ
200
หวาน
สามงานแล้วนี่นะนี่งานที่สามอะนะ
นี่นะ
เออเสียงเดี๋ยวต่อเสียงผม400อะนะ กินแตกกินแตกกินแตก ถ้ามันขึ้นเลยจะสู้ตุ้มได้ไม่เฮงอะเว้ย ตามแล้วนี่ได้ พอตามแล้วหมวย พอตามปุ๊บว่าเออหาว่าแล้ว
ถ้าตอกแห้งถ้าตอกแห้งเหมือนแห้งวันนี้
โอ้
มันแห้งแล้ว
อาบุนี่ก็แห้งอะไรนี่
มันนุ่มเป๊ะเลยของนุ่มเป๊ะเลยถ้าออนมัน
กระป๋องมันแก่เว้ย
เป่าพดกัน
ป๋องนี่มันได้
ถ้าฝั่งดินนี่มันเนิ่มไว้นี่นะเนาะถ้าฝั่งดินนี่ เสียงของเจมส์อะบอกละเออแต่
พอได้เขาเลย เกี้ยนขนาดเลยอันนี้เอาโจนไหนเนี่ย
จน
โจนไหนเอ้ย
ปัจจุบัน
ได้โจนเหรอ ตัวนี้ให้โจนมา2,000เคียนขนาดนี้
กินแตกอ่ะถึงบอกเราบอกไฟมันดีกินแตกอ่ะ อุ่นละอุ่นละอุ่น
เกี่ยว
น้ำตะเคียนนะ กินอย่างเดียว เอาเลยเอาตามเขาว่าเลย
จี้ตามว่าเตรียมสบาย
เออเอาสั้นๆเลยมันจะแตกเขามันแตก
เฮ้ย
เออ มันแตกเกี้ยกะ ลำบากละนี่แหละฝนตกฝนห้ำหัวมันเนี่ย
เดี๋ยวของโตยังไม่จี้เตอร์
ถ้าแต่ตาขึ้นนี่บอยเซฟลอย
นี่ครับบอกเลยครับ
ใช่ตา80 บาท
อันนี้นี่ของไหน
แต่ตามันตึงพ้น
อันนี้ของไหนเนี่ย
อันนี้ใช่ใช่
ผมลังมาชี้มันอ่ะแบบไม่ขอ
เออนี่ไฟดีนะ
นี่บอกอีโซนนะ
หื
ไฟดี
บอกไอ้นนท์ตองอ่ะ
นี่ ไอ้โดนมาชี้มันอ่ะเนี่ย
เออนี่เออแม่กะ
บอกไอ้นนท์ตองอ่ะบอกแน่
เว็บอันนี้ไว้โน้ตต่อกันอ่ะอันนี้เอาจนไหมอ่ะ ใช่เหรอ อ๋อเป็นหกอ่ะ
ไปห้วย
นี่นี่ไผ่อ่ะ อ๋ออันนี้นอนเปรเฝ้ามัน
เอ๊ะไม่เฝ้าสีมละ
มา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  พ่อพ่อพ่อ
มีพ่อ
พ่อพ่อ
เก็บไต่เรียบร้อยน่ะ กรรมการพอเรา
เอาครับบอกนี่มีปัญหาหน่อยนะครับ เออกรรมการตรวจ
ยังไปกดอยู่
ดีอ่ะดีอ่ะไฟดีก่ะ ไฟดีต้องตรวจก่ะ
โอ้ยขนาดนี้พอ
เออโหดเหรอ เออ
ดูพอเลยนะ
พอเนาะเดินพอเนาะ นี่หวะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ครับผมเหมือนเดิม
นี่เป็นโจรทั้งบาทอ่ะ
โดนไง
ตัวไฟมาเลย เออเล่าใส่แล้ว กลับ
เดี๋ยวฟังกรรมการฟังกรรมการครับ
ตัว
ครับ
เอ๊
นี่ก็78แล้วนะ
72เต้นี่น้อยหน่อยจัดเด็ดดิ
ขายของเร็ว
จัดโหดเนี่ยได้72เต้
เออ
สะบัดหน้าไงเขานึกว่าโค้ไง
เสียใต้น้อยเดียวเหรอ
แขนอยู่หน้าอยู่ได้
อยู่หมดแล้วเนาะ โอ้78อีกอะเนาะ79อีกแคนกัน
ถ้ามันอีกอะ
เออ
อยู่ได้อะ
ได้ นี่72
จนบอกนี่ไว้เหนือจนไว้
เขาจน
บอกกี้จนบอกนี่น่ะ
นะ
จนกัน
อ๋อ
บอกนี่ได้ถ้าจน
สูงได้
79นะครับ
79
ไปไกลแล้ว เชียง300
ที่สักทีนะครับ
พวกค่อยของดีพวกนี้
สื่อมาสื่อสูตรมา ตลอด
ซื้อแล้วพัฒนา
พัฒนามาถึงที่ครับเติมมันเติมนี่
รถ
กาเติมกา
เอาสนวนไปแล้ว
เบอร์80เบอร์80ไปเคาะกลางมอปวดแขนมั้ง
ของเขานั่นน่ะของเขานั่นน่ะ เร็ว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 
ไอ้พี่ผมดิเนี่ย
ต้องหัวเปี้ยม หัวเปี้ยม ดีเอามาเลยเอามาเลยกันเอาไปโค่นเลย
มันจะฝนมันจ้อง กลางลมกลางได้เสื้อกับฝนใส่
ไอ้กับไอ้เขาตึงจะเปียมานั่นลืมเนี่ยฝั่งมา
ว่าแล้ว
ออกมาปุ๊บใส่ข้างเลย
มาอิ่ม
เดี๋ยวเนี้ย
ก็จะเอามาละ
ตอนลงมาฟ้ามันห้องเลยดิ
เบอร์นี้ที่เบอร์ที่80นะครับ81 90เป็นตัวเข้าสู่สนามครับ
ไม่ดี
เอาเลย
แตกซะก่อน
ไม่เอาปล่อยนะเว้ย
แต่กี่บอกแล้ว
เลย
อ๋อว่าแล้วเนาะ เนาะมันถึงพอแล้วนะไปอี้อันไปอี้อ่ะ พอบอกนี่มันจะได้พวก
แสบตามันเฮ้ย
81 90ลงสู่สนามครับทำเวลาครับ80ครับเดินทาง